สวัสดีครับ คุณผู้ฟังที่รักครับ หยิบยกเอาคอลัมน์คันปากอยากเล่ามาบอกกล่าวกันนะครับ ในวันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ คอลัมน์นี้เนี่ยอยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ คุณผู้ฟังที่รักก็สามารถที่จะหาอ่านเพิ่มเติมได้นะครับ เผื่อจะมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจแล้วก็จะได้ตามต่อเนื่องกันไปนะครับ วันนี้คันปากอยากเล่าเนี่ยให้หัวข้อไว้อย่างนี้ครับว่าสลายขั้วการเมือง ขั้วการเมืองของใครอะไรยังไง เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ หยิบยกเอาคำพูดที่บอกว่าการเมืองไทยเนี่ยไม่มีมิตรแท้ แล้วก็ศัตรูถาวรเอาขึ้นมาพูดก่อนเลยนะครับ โดยคันปากอยากเล่าบอกว่าคำพูดนี้ใช้ได้จริงนะครับ ทุกยุคทุกสมัยนั่นแหละครับ ก็อย่างเช่นล่าสุดเนี่ยดูสิครับเนวินชิดชอบ ประธานสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ในฐานะที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นครูใหญ่ของพรรคภูมิใจไทย ก็ออกมาพูดถึงประโยคนี้อีกครั้งหนึ่ง คืออย่างนี้ครับ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อสักสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ไม่มีใครคิดหรอกครับว่าพรรคการเมืองสองพรรคดังๆ จะมีท่าทีหันมามองหน้ากันได้ เมื่อเกิดวลีอมตะ ในตอนนั้นประโยคที่ว่านี่คือประโยคที่บอกว่ามันจบแล้วครับนาย กลุ่มเพื่อนเนวิน ยี่สิบสาม สสนะครับ แยกตัวออกมาจากพรรคพลังประชาชน แล้วก็ไปร่วมมือกับพรรคประชาธิปัตย์ แล้วก็ชูให้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรี คุ้นๆใช่ไหมครับ ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยเนวินและก็คนของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยโดนโจมตีจากพรรคของนายใหญ่ตลอดมาเลยนะครับ จนกระทั่งเขาต้องเปลี่ยนบทบาทไปอยู่ข้างหลังฉากการเมือง และก็มุ่งพัฒนากีฬาฟุตบอล การท่องเที่ยว ทำให้บ้านเกิดเมืองนอนคือบุรีรัมย์เนี่ยจนกระทั่งประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็เกิดเป็นบุรีรัมย์โมเดลขึ้นมา ทีนี้พอกาลเวลาผ่านไปนะครับ ขณะที่ภูมิใจไทยเปลี่ยนแปลงไปเป็นพรรคการเมืองขนาดกลาง แล้วก็เป็นพรรคสายกลางด้วยนะครับ พร้อมกับชูอนุทินชาญวีรกูล ซึ่งไม่ได้มีความขัดแย้งกับใครเนี่ยขึ้นเป็นหัวหน้าพรรค ก็สอดรับกับผลโพลแหละครับที่บอกว่าเป็นผู้นำเหนือความขัดแย้ง แล้วก็คาดหวังว่าจะเป็นขั้วที่สามที่จะพาประเทศชาติเนี่ยออกจากความขัดแย้งจากขั้วระบอบสามปอและก็ขั้วของระบอบทักษิณได้นะครับ นี่แหละครับก็เลยทำให้เนวิน ซึ่งเป็นครูใหญ่กล้าที่จะประกาศว่าหลังการเลือกตั้งครั้งหน้าไปแล้วเนี่ยนะครับ เรื่องของการแบ่งขั้วนี่เลิกคิดได้แล้วนะครับ เรื่องขั้วถ้าเมื่อไหร่เรายังแบ่งขั้วแบ่งสีกันอยู่แบบนี้เนี่ยบ้านเมืองมันจะไปไหนไม่ได้ นี่เป็นประโยคที่เนวินพูดเอาไว้นะครับ ขณะที่ตัวเนวินเองเนี่ยพอนักข่าวถามถึงเรื่องความสัมพันธ์กับคุณทักษิณนะครับ ถ้าเกิดว่าจะไปจัดตั้งรัฐบาลด้วยกัน เรื่องในอดีตเนี่ยลืมหมดไปแล้วหรือยัง เนวินตอบว่าอย่างนี้ครับบอกว่า เรื่องในอดีตคำถามวันนี้คือว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยเป็นของใคร ตอบผมหน่อยสิครับ พรรคเพื่อไทยขับเคลื่อนด้วยใครใครกำหนดนโยบายพรรคเพื่อไทยใครบริหารพรรคเพื่อไทย ถ้าเกิดหัวหน้าพรรคกรรมการบริหารพรรคแกนนำพรรคในปัจจุบันเป็นผู้บริหารทั้งหมดนี่นะ แล้วมันมีความขัดแย้งอะไรกับคุณอนุทินเขาล่ะครับผมก็ไม่เห็นว่ามีความขัดแย้งนี่ครับ แม้กระทั่งตัวท่านนายกทักษิณเองเนี่ยในอดีตก็ไม่ได้มีความขัดแย้งกับคุณอนุทินนะครับ นี่แหละครับ คุณเนวินย้ำทิศทางของพรรคภูมิใจไทยว่าเป็นเรื่องของกรรมการบริหารพรรคเขาซึ่งตนเนี่ยเป็นสมาชิกพรรค ไม่ได้เป็นผู้บริหารพรรค แล้วก็ไม่ได้เป็นแกนนำของพรรคนะครับเนวินบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าคนที่อยู่ในพรรคภูมิใจไทยวันนี้ กับคนที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยวันนี้ กับคนที่อยู่ในพรรคประชาธิปัตย์วันนี้ หรือแม้แต่คนที่อยู่ในพรรคพลังประชารัฐในวันนี้เนี่ย ไม่เห็นว่ามีใครจะมีความขัดแย้งกันนี่ครับทำไมพวกคุณจะรวมกันไม่ได้ล่ะครับ นี่แหละครับเป็นประโยคของเนวินชิดชอบเพราะฉะนั้นเนี่ยบทสรุปสำหรับคอลัมน์นี้ในวันนี้เลยสรุปอย่างนี้นะครับบอกว่าลุงเนวินเนี่ย หากทุกคนลืมความขัดแย้งในอดีตแล้วก็ชักฟืนออกจากกองไฟ เชื่อว่าบ้านเมืองจะเข้าโหวตปลองดองได้นะครับนี่คือความคิดของเนวินชิดชอบครับ